อายสิครับ แต่อายเฉพาะช่วงปีแรกๆนะที่ผมทำนะครับตอนนั้นเป็นยังไงเหรอคือผมรู้สึกว่างานประจำผมดีกว่าผมเป็นวิศวกรขุดเจาะน้ำมันเนาะผมรู้สึกว่างานประจำผมเนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยมันน่าภาคภูมิใจบอกไปเพื่อนโอ้โหคุณทำอะไรเหรอครับพี่Petroleum Engineer โอ้ ผมสังเกตเขาจะ อ้าปากเล็กน้อย ที่ไหนเลยครับเรือขุดเจาะน้ำมันในอ่าวไทย นะครับแล้ว แต่พอมาได้คุยกันเนี่ยพี่ทำขายตรงเหรอแรกๆผมก็จะอายเนี่ยหูแดงหน้าแดงครับเพราะผมรู้สึกว่ามันเล็กๆครับแต่หลังจากผมทำมาหลายปีเนี่ยพอผมมีความเข้าใจในชีวิตที่มากขึ้นและผมรู้ข้อเท็จจริงต่างๆมากขึ้นเนี่ย ผมพบว่าเฮ้ยอาชีพธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเจ๋งแฮะเพราะผมมีรายได้มากกว่างานประจำผมเนี่ยนะฮะอย่างน้อยที่สุดก็ 20-30 เท่าตัวเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยเยอะกว่ากันเนี่ยอย่างไม่ต้องคุยกันแต่รู้ไหมเป็นยังไงคนในสังคมไม่ใช่สิครับมีครั้งหนึ่งนะฮะผมไปทานข้าวกับเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับระหว่างกินกันไปกันมาเนี่ยฮะมีรุ่นน้องมาฮะ เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่เคยร่วมชมรมเดียวกับผมเนาะนะครับมาเข้ามาทักทายกันพี่นิ้งครับพี่นี่เป็นไงบ้างครับโอเคแล้วก็ทำงานด้วยกันเราก็ยื่นหน้าบัตรกันไปนะครับเพื่อนผมนะฮะส่งมามันก็ดูอู้ Senior Vice President ขององค์กรแห่งหนึ่งเป็นธนาคารชั้นแนวหน้าโอ้โหตื่นเต้นมากเลย
Wow.
นะฮะเย็นวันผมมาอะไร Quad Diamond มันคืออะไรยังไงอ่ะ นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมรู้สึกเฉยๆนะแต่ถ้าเป็นผมเป็นมือใหม่ผมไม่ต้องอายแน่เลยยื่นบัตรไปแล้วน้องไม่รู้จักใช่ไหมปรากฏว่าน้องดูบัตรผมเฉยๆดูบัตรเพื่อนผมแล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะครับแต่ในความเป็นจริงคือผมมีรายได้มากกว่าเพื่อนผมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะฮะประมาณ10เท่าตัว นะครับซึ่งผมรู้ดีว่าคุณค่าแท้จริงคืออะไรดังนั้นเพื่อถามว่าอายไหมแรกๆอายครับเพราะฉะนั้นเป็นยังไงโคตรภูมิใจครับนี่คืออาชีพที่ทำให้ใครๆก็สามารถจะมีชีวิตที่แตกต่างได้โดยที่ไม่ต้องไปเดินตามก้นใครครับ MLM The Best ครับ
A4S Answer for Success.